นี่แหละครับ คือสิ่งที่ผมโดนประจำ คือการโดนมองข้าม การไม่มีตัวตนในสายตาคนอื่น ผมเลยเลือกที่จะใช้ชีวิต อยู่เพียงคนเดียว
การเลือกวิธีการจัดสรรทรัพยากรที่มีอยู่จำกัดและมีความขาดแคลนผลิตสินค้าและบริการ
และสร้างความพึงพอใจให้กับผู้บริโภคซึ่งมีความต้องการอย่างไม่จำกัด คำสำคัญได้แก่ ทรัพยากรมีจำกัด ความต้องการไม่จำกัด ความขาดแคลนสินค้าและการเลือก
ทำไมคุณถึงไม่ฟังที่ผมสอน คนอื่นเขาตั้งใจเรียนกันเนี่ย ฮะ ตอบผมมาดิ
สิ่งแวดล้อมมันทำให้ผมดูเป็นตัวประหลาด เป็นโลกที่ไม่มีใครเข้าใจ ผมเลยรู้สึกว่าโลกนี้ไม่น่าอยู่อีกแล้ว จนกระทั่ง
จะกระโดดจริง ๆ เหรอ
มันไม่มีอะไรดีแล้วอ่ะ
มันสูงนะ
ก็แล้วไงวะ ก็โลกไม่เข้าใจอ่ะ
แกก็วาดรูปสวยดีนี่
ก็ไม่มีใครเคยเข้าใจเราปะ เราทำสิ่งที่ชอบแล้วทำไมต้องดูถูก
เฮ้ย รูปนี้ยังวาดไม่เสร็จเลย แล้วไม่อยากลองวาดต่อให้เสร็จเหรอ